ณตอนนั้นมันมีแว็บหนึ่งขึ้นมาแค่ว่าทำยังไงเราถึงจะไปยืนในจุดๆนั้นได้ เราทำผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมา เราต้องทำให้มันสำเร็จ เราต้องทำให้มันถึงที่สุด ผมใช้วิธีเนี้ยฮะระหว่างเรียน จนปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เปิดบริษัทแล้วก็เป็นผู้ประกอบการจริงๆนะครับ สวัสดีครับ ผมภูเบศวร์ พอดีครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทพอดีโปรกรุ๊ปจำกัด ผมเป็นศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยบูรพา ตอนเรียนครับ เรามีความใฝ่ฝันว่าทำยังไงที่เราเรียนมหาลัยแล้วเราจบออกไปเนี่ย เราจะมีเกียรติบัตรเพื่อไปยื่นกับบริษัทต่างๆ วันนั้นจึงไปหารุ่นพี่คนหนึ่งครับ ไปถามว่าทำยังไงรุ่นพี่เขาถึงมีเกียรติบัตรเยอะแยะนะครับ เราก็เลยได้แรงบันดาลใจว่าเราต้องเริ่มทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เรามีตัวตน และเราสามารถที่จะเก็บเกียรติบัตรของเราเพื่ออนาคตของเราครับ ตอนนั้นเป็นช่วงที่เรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 ครับ เราได้มีการอยากที่จะไปประกวดจนกระทั่งนะครับมีโครงการดีๆ โครงการหนึ่ง ชื่อว่า Startup Thailand League เราก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะเอาอะไรไปประกวดดี เราก็จะมีการไปพูดคุยกับอาจารย์ครับ ไปปรึกษาท่านอาจารย์สัญชัยเอียดปราบ จะเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI ไปปรึกษาท่านอาจารย์ที่อยู่สหเวช
คณะสาเวชนะครับเขาเสนอไอเดียหมอนที่ปรับลักษณะตามคุณลักษณะของผู้ใช้ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ก็เลยลองเอาไอเดียเนี่ยเอาไปให้น้องเบสนะครับลอง
เราได้มีการระดมความคิด ระดมกำลังทั้งอาจารย์ แล้วก็ทั้งตัวนิสิตเอง ซึ่งตัวนี้เราก็จะเป็นเหมือนกับว่าใช้ระยะเวลาในการค่อยๆ research ค่อยๆที่จะเก็บข้อมูล เก็บความรู้ไปเรื่อยๆ
เหมือนหาเทคโนโลยีอะไรนิดนึงมาใส่ แล้วก็ลองเอาไป pitching นะครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยจะมาจากปัญหาคนรอบตัว คนที่ทำงานหรือคนที่กำลังเริ่มที่จะเข้าสู่วัยทำงาน จะมีอาการปวดคอปวดไหล่ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราอยากที่จะทำโปรเจกต์อะไรที่สามารถช่วยคนเหล่านี้ได้ ก็เลยคิดค้นเรื่องโปรเจกต์ของ Good Night ตัวนี้ขึ้นมาครับ
ในครั้งนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นของหมอนยางพารานะครับ
ของผมเนี่ยจุดแข็งที่ผมทำมาเนี่ยคือผมมีความรั้นครับ รั้นที่จะเรียนรู้ รั้นที่อยากจะทำ รั้นที่อยากจะไปเข้าหาคนที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆ มันจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดโปรเจกต์หรือว่าคิดผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาได้ แล้วหมอนยางพาราเนี่ยครับก็เริ่มด้วย รางวัลนวัตกรรมของ NIA ก็คือรางวัล Startup Thailand เป็นรางวัลที่เราอยากจะผลักดันต่อมาก็จะมีรางวัลต่างๆที่แต่ละสนามที่เราไปจนกระทั่งที่ว่าเรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการที่จะต่อยอดต้องการที่จะเอามาเปิดเป็นบริษัทจนจบมาแล้วก็เปิดกลายเป็นบริษัทของ Good Night ตัวเนี้ยครับ
ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงก่อนโควิดทุกอย่างก็หยุดนิ่งไปสิ่งที่เขาเข้ามาก็คือ
หมอนเราขายไม่ได้ในตอนที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยเราเพิ่งลงสนามครับเราผลิตหมอนนะครับเต็มโกดังเลยแต่ว่าไม่มียอดสั่งซื้อตอนนั้นเนี่ยเราไปปรึกษาอาจารย์เนาะว่ามันขายไม่ได้
ก็บอกเขาไปว่า อาจจะต้องหาจุดต่างอะไรที่หมอนคนอื่นไม่มีแล้วก็ทางอุทยานวิทยาศาสตร์ของม.บูรพาก็ให้การสนับสนุนมีโค้ชชิ่งทางด้านต่างๆทั้งด้านเทคโนโลยีทั้งด้านการตลาด
eSpark เนี่ยก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ระดมกำลังระดมความรู้หาผู้เชี่ยวชาญต่างๆมาให้ความรู้กับเราคอยบอกคอยแนะนำจนถึงปัจจุบันก็จะมีการปรับแผนปรับมาให้ใกล้ชิดคนมากยิ่งขึ้นการขายแบบ direct การขายแบบใช้เป็น gift voucher เป็นของขวัญอย่างเงี้ยครับทำให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถกระตุ้นยอดขายได้แล้วเราก็ผ่านวิกฤตนั้นมาได้ครับ ถ้าวันนั้นนะครับเราไม่มีเวทีนวัตกรรม ไม่มีเวทีสตาร์ตอัป ไม่มีการริเริ่มอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ผมอาจจะเป็น คนธรรมดาคนหนึ่งที่กินเงินเดือน หรือว่าไม่มีความฝันไปเลยซึ่งเรามองเห็นว่าเวทีนั้นมันคือโอกาสถ้าย้อนกลับไปยังไงผมก็อยากที่จะก้าวเข้าสู่เวทีนี้ขอบคุณเวที Startup Thailand League นะครับของ NIA ขอบคุณทาง EatPark ขอบคุณ มหาวิทยาลัยบูรพาขอบคุณท่านอาจารย์ทุกๆคนนะครับที่ต้องบอกว่ามีส่วนร่วมนะครับในการผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นครับ
Growth Mindset ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายตรงนี้จุดสำคัญสำหรับผู้ประกอบการสมัยใหม่
การทำธุรกิจหรือเราจะทำอะไรสักอย่างอย่ากลัวที่จะเริ่มแต่จงลงมือทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดขึ้นมาครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกเสมอในตอนแรกเราต้องลองผิดลองถูกแล้วในวันหนึ่งธุรกิจนั้นหรือสิ่งนั้นจะสำเร็จเองยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ